รายการ มูติเวิร์ส ของเราพาเดินทางมาที่ราหูเทวาลัย สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เล่าขานกันถึงการเปลี่ยนเคราะห์เป็นโชค เปลี่ยนความทุกข์โศกเป็นความสุขนะครับ เชื่อมโยงกับพลังแห่งพระราหู เทพแห่งเงาและการเปลี่ยนแปลง ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ มูติเวิร์ส จักรวาลแห่งศรัทธาความลี้ลับและเรื่องเล่าเหนือธรรมชาติ วันนี้เราอยู่ที่ราหูเทวาลัยแถววัชรพล อยู่กับพี่กรณ์นะครับ พี่กรณ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำไมที่นี่ถึงต้องเป็นราหูทรงทรัพย์ เพราะที่อื่นก็เป็นราหูทั่วไป แตกต่างกันยังไงครับพี่กรณ์
คืออย่างนี้ คำว่าพระราหูเป็นเทพแห่งความสำเร็จเทพแห่งความร่ำรวยความโชคลาภเทพแห่งการปัดเป่าทุกสิ่งทุกอย่างก็เลยเป็นปางราหูทรงทรัพย์
ครับ ครับ ก็คือเน้นเรื่องทรัพย์เป็นหลักตรงนี้ครับ
ใช่ ถ้าเรามีทรัพย์เราทำอะไรได้หมดทุกอย่าง
จริงครับ
มันก็เหมือนครอบคลุมว่าไม่ว่าจะเป็นโชคลาภเงินทองธุรกิจค้าขายมันก็คือจุดศูนย์กลางคือตรงนี้แค่นั้นส่วนมากจริงๆแล้วคนที่มาขอที่เนี่ยก็มาขอทรัพย์จริงๆ
ครับ
มาขอโชคขอลาภอย่างมีเคสหนึ่ง ทางคนมาขอเนี่ยเขาอยากได้วันเนี้ยเขาอยากปิดยอด 200,000 เขาได้มา 240,000 เขางงมาก
ได้เกินอีก
ได้เกินเป้าอีกเขาเลยมาวันเนี้ยมาขอพรุ่งนี้ยอดได้
ครับ ครับ
มะรืนมาแก้บนเลย
เคยมีคนมาเล่าให้อะไรให้ฟังไหม
ล่าสุดเนาะ ที่สถานที่แห่งนี้เลยก็คือมีน้องคนหนึ่งเขาทำโรง พยาบาลสัตว์แล้วเขาเคยไหว้ที่สถานที่เดิมคือที่เกษตรนวมินทร์แล้วเขาอะขอพรไว้ว่าเขาจะมีธุรกิจที่ขยับไปได้ในช่วงภาวะเศรษฐกิจแบบนี้แล้วมีวันหนึ่งเขาก็อยากเขาสำเร็จ ได้เกินเป้าด้วยเขาก็เลยไป search หาว่าพระราหูเทวาลัยอยู่ไหนเขาจะมาแก้บนทีนี้ปรากฏว่าเขาไป search ปุ๊บก็กลายเป็นที่เดียวที่เขาเคยไปขอที่เกษตรเขาก็เลยมาที่นี่เขาก็เอาของทั้งหมดมาประมาณ88ชุดใหญ่กองเต็มนี่ไปหมดเลยพี่ก็เลยได้เข้าไปสัมภาษณ์เขาว่าน้องมาทำอะไรเขาบอกว่าหนูอะขอปลูกไว้นานแล้วแล้วหนูสำเร็จ
อ๋อ ครับ
เกินเป้าแล้วหนูเลยมา
อ๋อ
search ดูว่ากลายเป็นว่าถ้าปู่ย้ายมาอยู่นี่หนูเลยตามมา
ครับ
ก็เลยมาแก้บนก็ถือว่าสิ่งที่ค้างคาใจเขาก็สำเร็จคนที่มาณสถานที่แห่งนี้ให้ขอข้อเดียวข้อที่เขารู้สึกหนักใจและเขารู้สึกว่าเขาอยากประสบความสำเร็จแล้วปลดล็อกชีวิตเขาได้และการขอข้อเดียวของคนที่มาที่ไหว้ที่เนี่ยสำเร็จทุกคนแต่พี่จะไม่แนะนำให้เขาบนนะ
ที่สุดแล้วนะ ครับ
เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะชอบให้วิงวอนมากกว่า
ตรงนี้นอกจากพระราหูแล้วก็ยังมีอย่างอื่นด้วย
มีก็จะเป็นตาไข่บางคนที่ถูกจริตจากการไหว้ตาไข่ก็จะมาขอตาไข่ บางคนที่บูชาของพระพิฆเนศก็มาขอพระพิฆเนศก็สำเร็จของพระพิฆเนศ
ครับ ครับ
แล้วก็สี่หูห้าตาก็คนที่บูชาอยู่ก็มาขอแต่ส่วนมากหลักๆก็คือจะเป็นพระราหูเป็นหลัก
ก็มี พระราหูเป็นหลักข้างๆพระราหูก็มี พญานาคด้วย
ใช่
ก็มีคนมาขอได้เหมือนกันตรงนี้
ได้คือที่ของเทวาลัยนี่เนาะเราจะมีพระราหูเป็นหลักแต่ คนที่ช่วยพระราหูก็คือเพื่อนของท่านก็คือเป็นพญานาค
ครับ
ที่พญานาคของที่นี่ของเราจะมีอยู่2องค์ขวาซ้าย
ขวาซ้าย
คือหลักก็จะเป็นปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมา
อ๋อครับ
แต่ทีเนี้ยคนมาก็จะไหว้ทั้งสองอย่างไปในเวลาเดียวกัน
ครับ
ควบคู่กันไปก็จะสำเร็จใช่
ก็บูชา รวมกันไปเลย
รวมกันไปเลย
การบูชาพระราหูไม่ว่าจะเป็นองค์บูชาแบบนี้เป็นเครื่องรางของขลังก็ดีพี่กรณ์มีวิธีบูชาอย่างไรครับ
ถ้ากรณีของคนที่เอาความสะดวกเนาะบางคนสะดวกที่จะพกท่านติดตัว
ก็พกได้
ก็จะเป็นเครื่องรางของขลังที่พกติดตัวได้อย่างที่บอกก็มันมีหลายรูปแบบแต่ทางเราจะมีแค่2อย่างจะมีทำขึ้นมาจะเป็นเหรียญพระราหู
ครับ ครับ
กับยันพระราหู
มีสองอย่างอันนี้ก็คือมาตั้งแต่เริ่มเลย
ใช่ใช่
เป็นพุทธาภิเษกที่
จะเป็นพุทธวิเศษที่เราทำมาหลายๆรอบในการปลุกเสกของวันสำคัญ
ครับ ครับก็คือมีการเชิญพระ
ใช่ใช่เชิญเกจิมา
เชิญเกจิมา บริเวณนี้แล้วก็ปลุกเสกไปด้วยในตัว
สวดใช่ส่วน บูชาที่บ้านก็ได้ถ้าสถานที่อำนวย เพราะว่าการบูชาพระราหูเนี่ยเขาจะบูชากันทุกวันพุธอยู่แล้ว
มีเวลาไหมที่แบบเจาะจงว่าเวลานี้ควรที่จะบูชาควรที่จะไหว้พระราหู
พระราหูอ่ะจริงๆแล้วอ่ะถามว่าเอาคนที่สะดวกเนาะถ้าภายในวันพุธจะไหว้กลางวันก็ได้
ครับ ครับ
แต่ถ้าอยากให้ได้สำลิดผลพระราหูคือกลางคืนหลังจาก6 โมงเย็นโพเพหรือท้องฟ้ามืดไปแล้วอ่ะ
ครับ มืดแล้วครับ
ขอพรได้ดีที่สุดเพราะว่าโลกมนุษย์กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงกันข้ามกัน
ครับ ครับ
เรานอนเขาตื่นเขาตื่นเรานอน
ครับ ก็แนะนำจะเป็นช่วงวันพุธ กลางคืน
กลางคืนไปเลยดีที่สุดบางคนที่บูชาและศรัทธาไม่สะดวกที่จะเดินทางไปที่ไหนเขาก็จะทำที่บ้านของเขาโดยที่ปักกลางแจ้งแล้วก็มีสิ่งบูชาของเขาอันนั้นก็ทำได้เช่นกัน
ครับ เห็นบอกว่าต้องเป็นของดำ
ใช่แล้วเป็นของดำ 8 อย่างถึง12
ครับ
อย่างเป็นกำลังของพระประเคราะห์ของ
ของพระราหู
พระราหูโดยตรง
จากแสงสู่เงาจากเคราะห์สู่โชคจากคำขอสู่ความเปลี่ยนแปลงนี่คือ มูติเวิร์ส ขอบคุณครับ สวัสดีครับ